เราทดลองรีบๆนะ เดี๋ยวอาจารย์มา step step รถที่ยกมาเท่าๆกัน
สิบนี่ถือว่าขับสบายครับวันนี้จะมี เฮ้ย ไม่ใช่
สวยนะจนไง
สร้างร้าน
น้ำให้สองแก้วเนี่ย ครับ สวัสดีครับ วันนี้มากับแอดล้อสวย
ครับ สวัสดีครับ นี่ก็จิ๊บวีโก้อ่ามา
<laughs> ก็
ต่อ
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยที่มาที่ไปของเจ้าวีโก้คันนี้เราทับเราหารถมาเพื่อคู่กับ
อ่า
Fortuner ที อาร์ ดี ของเรา
ถูกต้อง
ที อาร์ ดี ยังอยู่ไหม
อยู่
ขายไม่ออก
เฮ้ย ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขาย
ยังยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการ แต่ถ้าใครชอบก็ทักมาครับ
นี่ นี่เพราะว่า
อืม
เราพยายามหารถที่มันปีเดียวกัน แล้วก็เลนใกล้ๆกันนะครับ
อืม
แต่วันนี้นะครับคันที่เราไปรับมาคันนี้ก็คือถ้าดูจากคลิปเก่านะครับดูจากใน TikTok ก็ได้เราจะเริ่มต้นตั้งแต่เราไปเอารถจากประจวบ
ใช่
คันนี้ต้องบอกกันว่าได้ปี ได้ปีที่โอเค ได้เกียร์ธรรมดาที่เราอยากได้
อ่า
แล้วก็ได้สีดำที่เราอยากได้อีก
ใช่
แต่มาถึงปุ๊บเราขัดใจครับ เราอยากให้มันเนียนกิ๊บกิ๊บนะฮะ
อืม
อยู่กับอู่สีแล้ว
ใช่สี
เราจะมานั่งเก็บเล็กๆน้อยๆอ่าเก็บเล็กๆน้อยๆก็หงุดหงิดนะก็เลยเลือกที่จะทำสีใหม่รอบคันแต่ตอนนี้สีสวยละทุกอย่าง
สีก็ต้องสวย อืม อืม
body เนี่ยอะไรที่เราเปลี่ยนติ๊กโก้ติ๊กเกอร์เนี่ยกิ๊บละ ขาดไม่ได้ครับ อะไร
ล้อยาง
อ่าล้อยางช่วงล่าง
อ่า ใช่
ก็เลยต้องจัดต่อ
จะหยุดทำไม
<laughs> ล้อยางช่วงล่าง
ก็ รถที่มันสมบูรณ์แบบนะ
ครับ
ก็ต้องเอ่อรถสวยแล้วอาจจะต้องมีรองเท้าหรือว่าเอ่อล้อเนี่ยมันเป็นตัวจุดเด่นของรถอีกอย่างหนึ่งทำให้ดูให้ดูรถดูหล่อขึ้นดูสวยขึ้นนะครับ
ครับ อืม
เราก็เลยเลือกเป็นสีนี้เลยนี่ครับเป็น EVO Sport
เขาเรียกสีอะไรอ่ะ
นะครับเป็นสีบลูอ่ะ
สีบลูอืม
อ่า สีนี้จะค่อนข้างเห็นได้ยากและน้อย
เห็นได้ยาก
อ่า
สำหรับคนที่ใส่รถสีดำเนี่ยบางคนก็จะมองว่าเทาดำขาว
ใช่ครับ อ่า ใช่
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราครับฉีกแนวเพราะว่า
ครับ อีกแนว อยากจะให้มันไม่เหมือนใครไง
ไม่สีนี้เบิกมาเยอะ
<laughs> จะใส่รถเราใช่ไหม
ครับ
โอเค
ก็เลยเลือกมาเป็นสีนี้ครับแล้วเราก็
อ่า ยางตัวนี้
เราจะหาเราจะหา feel
อ่า
เอาแบบนุ่มนวลเราก็จะใช้ความนุ่มนวลของเนื้อยางนะครับเราก็จะเลือกเป็น
ใช่
Hankook นะครับเป็น เอที
อ่า
สอง นะครับเบอร์นี้จะเป็นสองหกห้าไซส์ใหญ่นี่มาดูยางครับ
ใช่ครับ อ่า เป็น จะเป็นไซส์ยกกว่าปกติใหญ่กว่าปกติประมาณหนึ่งนิ้ว
นี่ ครับอืม
แล้วเราก็จะได้ test ยางด้วยว่ายางตัว Hankook ตัวนี้ตัว all terrain ตัวนี้สามารถวิ่งทางทุรกันดารได้ไหม
อ่าคือสมัยก่อนเราจะเล่นแต่
อ่า
เอ็ม ที แล้วเราจะบอกว่า
อืม
เอ็ม ที เนี่ยมันไปได้ทุกที่ แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมาเป็นลองใช้ เอ ที สไตล์นุ่มๆ สไตล์คนแก่อย่างมึง ก็อย่างที่เราบอกไว้นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามเจ้าวีโก้คันนี้นะครับ ว่าจะหล่อกว่า Fortuner ไหม
อ่า
นี่จ้ะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ อย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรวะ สายเบรกเนี่ย อ่ะไปให้เมียนั่ง ตาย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  นี่ยังดีนะ ดีนะเป็นรถตัวเองถ้าเป็นรถลูกค้าก็ต้องมีเสียวสันหลังกันบ้างละ วันนี้ผมใส่ยางจะเป็นยังไงจะแบนไหมเดี๋ยวไปรอดูกัน จะรอดไหม โอเค ครับตอนนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ในสไตล์คลอสนะฮะแต่อันนี้เราเน้นยางเงียบยาง ยางเรียบเน้นเงียบๆขับนุ่มๆนะฮะ เดี๋ยวไปรอชมด้านนอกครับว่าสวยงามแค่ไหนต้องบอกกันว่าคันนี้ฝีมือผมล้วนๆ <laughs> จะลองดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วหล่อแค่ไหนครับในสไตล์ยกแบบง่ายๆสไตล์ เจ เอฟ แล้วกันนะครับบ้านๆเลยไปไปชมกันครับ ครับตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับสำหรับ วีโก้คันนี้นะครับ ทรงหล่อๆเลยครับ ก็ในสไตล์เรานะครับก็จัดแบบนี้นะครับ ลักษณะง่ายๆนะครับของวีโก้คันนี้เราจะยกหน้าแค่หนึ่งนิ้วนะครับยกแบบประหยัดนะครับโดยการใช้ก้อนรองหัวนะครับ เพื่อเราจะหาทรงรถนะครับแล้วเราก็ใส่ยางเป็นสอง หก ห้า เจ็ด ห้านะครับ อาร์ สิบหก นะครับเป็นยางฮันคุก เอ ที สอง นะครับแล้วก็จัดด้วยแม็ก Evo Cross นะครับสีบลูนะฮะก็ถือว่า แมทลงตัวนะครับคันนี้สีใหม่ทุกอย่างใหม่นะครับใครชอบสไตล์นี้นะครับให้เราจัดบอกได้เลยครับหรือ จะให้เรา สนใจรถแบบนี้ทั้งคันนะฮะเราก็มีให้นะครับอยากได้ในสไตล์วีโก้บอกได้เลยครับ เจ เอฟ จัดให้ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็มีทั้งทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่รีวิวตั้งแต่รถล้อยางนะครับโอเคช่องทางการติดต่อนะครับ เจ เอ เอ เอฟ Auto Thai นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ หนึ่งสี่สี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ